นายกขึ้นเวทีปาฐกถาเชื่อมั่นประเทศไทยโดยหวังดัน GDP ปี 68 โตขึ้น 3% และมีการส่งสัญญาณถึงแบงก์ชาติให้ลดอัตราดอกเบี้ย ขณะที่โครงการแลนด์บริดจ์ก็ยืนยันรัฐบาลพร้อมเดินหน้า ซึ่งมีคนต้านก็ไม่แปลกระบอบประชาธิปไตยจะต้องรับฟังเสียงของประชาชนค่ะหลังจากกลับจากลงพื้นที่ภาคใต้ประชุมครม.สัญจรจังหวัดสงขลาภารกิจของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันนี้แน่นตลอดทั้งวัน โดยในช่วงเช้ากล่าวปาฐกถาพิเศษหัวข้อเชื่อมั่นประเทศไทย ในงานสัมมนามติชน Leadership Forum 2025 Trust Thailand เชื่อมั่นประเทศไทย ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ว่าตลอดปีที่ผ่านมา ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีนัก เงินในระบบไม่พอ เงินยังมีความฝืดเคืองอยู่มากด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้เราเห็นสัญญาณอันดี โดยปลายปีที่แล้วมีตัวเลข GDP ขยายตัว 2.5% จากที่ตั้งเป้า 2.2% ซึ่งเห็นได้ว่าจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ให้ประชาชนใช้จ่ายส่งผลให้การบริโภคภายในประเทศเพิ่มขึ้น ที่เห็นได้ชัดเจนคือตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นเป็นประวัติศาสตร์ สิ่งที่เกิดขึ้นจากหลายภาคส่วนทางเรื่องฟรีวีซ่าเพื่อให้การท่องเที่ยวง่ายขึ้นและยังสร้างความเชื่อมั่นว่าเมื่อเข้ามาในประเทศไทยแล้วมีความปลอดภัยทำให้สามารถดึงดูดเงินจากทั่วโลกได้มากขึ้นสำหรับปี 2568 ตั้งเป้าให้ GDP โตขึ้น 3% ที่สำคัญการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการใช้จ่ายของประชาชนที่มีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้น ภาครัฐเองก็มีส่วนในการผลักดันในการใช้งบลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยตั้งแต่ที่ตนเข้ามาทำหน้าที่ก็พยายามบอกกับทุกคนให้รัดเข็มขัดแต่ก็ต้องทำการลงทุนควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นต้องทำให้เม็ดเงินเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต้อง balance ให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาในอนาคต และเมื่องบประมาณมีจำกัด ก็จะส่งผลกับเรื่องของการลงทุน แม้แต่เงินกู้ก็ชนเพดาน นายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่าหากมีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบก็จะสามารถยกระดับเศรษฐกิจของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต โดยมาตรการเร่งด่วนรัฐบาลได้มีการพูดคุย และขอความร่วมมือกับธนาคารพาณิชย์ที่มีกำไรให้ช่วยส่งเสริมสภาพคล่อง โดยการปล่อยกู้ให้กับคนไทยที่มี cash flow ในการที่จะนำเงินมาหมุนเวียนในอุตสาหกรรม ขอให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาลดดอกเบี้ย เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าผลักดันเรื่องของแลนด์บริดจ์ซึ่งจากการเดินทางเยือนจีนก็ได้มีการสอบถาม และขอข้อมูลเพิ่มเติมจากไทย ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่จีนให้ความสนใจในเรื่องนี้ หากแลนด์บริดจ์เกิดขึ้นการขนส่งสินค้าก็จะประหยัดพร้อมอย่างกล่าวถึงการประชุมครม.ที่สงขลามีการสอบถามว่าเราจะดำเนินการเรื่องแลนด์บริดจ์อย่างไรเนื่องจากมีผู้ออกมาต่อต้านซึ่งมองว่าไม่แปลกเมื่อประเทศของเรามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งเป็นไปตามปกติของระบอบประชาธิปไตยโดยรัฐบาลได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ดีและพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนและต้องการที่จะมีเวลาในการอธิบายข้อดีข้อเสียอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าเรื่องความเชื่อมั่นของประเทศไทยแน่นอนว่ารัฐบาลทำเต็มที่เพื่อให้ประเทศมีความเชื่อมั่นทั้งจากต่างประเทศและคนไทยด้วยแต่ความเชื่อมั่นไม่ได้มาจากรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวยังมีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจึงขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเห็นทุกปัญหาของทุกพื้นที่และพร้อมสนับสนุนให้ความร่วมมือของประชาชนและภาคเอกชนเพื่อพัฒนาประเทศของเราไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ